วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม วันนี้ก็ได้มาทำหน้าที่คุมสอบ นักธรรมชั้นโทห้องที่ ห้องที่หกที่วัดสแกตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมา อนุโมทนาบุญด้วยกันครับ
โทรศัพท์ไม่ไม่เปิดก็ไม่ให้สอบ เก็บไม่ให้สอบ ไม่ไม่มีเลยมีเรื่องอย่างมันไปแต่ สามอย่าง
เข้านั่งในที่ของตน แต่ละรูปแต่ละองค์ที่มาแล้ว ยามก็วางไว้ที่อาสน์หรือที่โต๊ะที่ทางคณะกรรมการท่านได้จัดเอาไว้นะครับ โทรศัพท์เนี่ยก็ปิดเครื่องไว้ก่อนก็ได้นะ ครับเพื่อ คณะกรรมการท่านแจกกระดาษ กระดาษไว้รับใบตอบกระดาษหัวและก็กระดาษตอบรายละเอียดก็เขียนเลขที่ เป็นเลขที่ วิชาวันที่
โอเคครับ
ให้เรียบร้อยเลขที่เราก็เขียนครบนะ